กับสวัสดีพี่น้องสมองสบอนคือเก่านะครับในแวงมาอยู่มื้อนี้ได้ส้มตำกับกุ้งขัวพี่น้อง กุ้งฝอยขัวแล้วก็มีส้มผักเสี้ยนก็มี ผักกาดกรอบพี่น้องมากินนำกันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆนะครับไอห่วยๆหนาวครับยามนี้กำลังหนาวหนาวอย่างแห้งเลยเหรอพี่น้องมา คุยตำบักหุ่งนี่นะพี่น้องแนวมันแซ่บ ฮ้อนข้าว ฮ้อนข้าวข้าวฮ้อนครับพี่น้อง ถึงแล้วเอามากินเลย อืม อืม เป็นผักกาดหีน้ำพี่น้องอืมผักกาดผักกาดกรอบ สลัดน่ะสลัดกรอบพี่น้อง อืมเข้ามา ฮ้อนดีครับ กินกับกุ้งคั่ว กุ้งคั่วแห้งๆกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง แซ่บขนาด มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ มิดอิ่มทิม ผู้คนไปเกี่ยวข้าวทางไหนบุ ร้านน้อยกับไข่ม้อนเศร้าอยู่พี่น้อง ส้มผักเสียนนะพี่น้อง <coughs> ส้มผักเสียน กินได้บ่หลายพี่น้องกินอย่างละนิดละน้อย เป็นสีมืดๆจังเลยดอก เสื่อนผัก มาใส่ตู้เย็นไว้ บ่มีแนวกินกับครับพี่น้องมัน เสียโดนหลายมื้อหลายมันสิเหี่ยวถิ่มซะแล้ว มื้อนี้ไปพ้อกุ้งเพิ่นมาขายกุ้ง กุ้งหน้าบ้านเฮาพี่น้องมัน กุ้งลงไส้เพิ่น เป็นกุ้งฝอยก็เลยมาขัวตำบักหุ่งก็น่าคือแซ่บเลย ก็แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ผักกาดหิน ข้าวฮ้อนๆพร้อม อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาด วัน สดตำบักหุ่งกันพี่น้อง แซ่บกัน เข้ากันครับ กับขัวกุ้ง ขัวกุ้งน้อยครับพี่น้องกุ้งฝอย ผักก็ หลายครับ กินบ่เบิด กุ้งกับตำบักหุ่งมันก็ถือกันเนาะ เผ็ดดีครับ กินบ่เหมือนดอกพี่น้องมันหลาย แต่ว่ามันหังแซ่บ กินถ้ามันกินได้เนาะพี่น้องเนาะ จนขี้มูกออกละ ส้มผักเสี้ยน เริ่มเอาน้ำมานำ บักพริกหลายกว่าแนวอื่น อืม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องนี้แหวง Channel ก็แสวงว่าเกี่ยวข้าวพารวยน้ำในเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสมองสุบรรณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ อยู่ผู้เดียวครับ ร้านหน่อยไข่ ไข่เคยสิฟ้าอาทิตย์เหรอเที่ยวไปหาหมออยู่ ที่คนน้องแพ้วเป็นไข่ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำมากินก่อนพี่น้องครับสวัสดีสู่ทุกคนครับผม กินพวกมันนะครับมันหลายนะครับ